ทุกคนครับนานๆเราจะได้ หารีวิวเจ้า อาร์ เอส e-tron จี ที นะ โอ้โหคันละแปดล้านทุกคนนะครับรถคันละแปดล้านมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับดูกันชนหน้าครับ นะครับดูกันชนหน้าครับและไฟครับ อ่ะอืมนะ นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับนี่ ประมาณนี้ ยางให้มาเป็นกู๊ดเยียร์ครับทุกคนนะ นี่ครับ ดูครับ ปึ๊บอ่ะมาดูครับรถรถ เป็นไงบ้างนะครับนี่ เบาะสปอร์ตครับเป็น e-tron นะครับทุกคนแล้วก็มีด้านหลังมีด้วยก็ขยับไปนะครับ นะนี่ ประมาณนี้รถคันละแปดล้านครับทุกคนครับ นะ ปึ๊บ มาดูด้านหลังครับ มันแบบแนวสปอร์ตนะคือแบบแนวแนวสปอร์ต ก็ต้องนั่งได้โอ้โห มันสปอร์ตนะตูดมันลึก ตูดมันลึกเลยทุกคนนะครับ อือหัวติดไปหน่อยนะ สูงนี่ไม่ไหวนะทุกคนครับ <laughs> นะ คือรถคันละแปดล้านนะก็ก็ต้องเน้น ต้องเน้นความสปอร์ตครับ นี่ครับ นี่ แล้วดูครับดูความลาดเอียงครับอืมเป็นไง นี่ e-tron จี ที ทุกคนนะครับนี่เป็นไง สุดยอดครับ นะ นี่เราไล่ไปดูครับ เราไล่ไปดูตรงนี้ อ่าทุกคนใครไม่เคยเห็นนะ ไปราคาค่าตัวคันนี้แปดล้านนะทุกคนครับ ปึ๊บ ได้ feel รถสปอร์ตได้ feel รถแข่งทุกคน ดูดิ โห เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เป็นไง นี่ครับมุมมองด้านคนขับครับ คันละแปดล้านชอบอ่ะ <laughs> นะ แล้วดู การเก็บการเก็บขอบการเก็บ รอยเบาะรอยมัน มันได้ทั้งหมดเลยนะทุกคน นี่ครับโอ้โห นานๆที่จะรีวิวสักทีหนึ่งนะทุกคน นะครับตัวนี้ อาร์ เอส e-tron จี ที ครับ